พี่ครับ คนพิการนี่ต้องไปจับใบดำใบแดงไหมครับ คำถามของน้องกัสเนี่ยดีมากนะครับ คำตอบก็คือต้องไปนะครับ ตอนน้องอายุ 17 น้องต้องไปขึ้นทะเบียนทหารกับสัสดีอำเภอ และตอนน้องอายุ 20 เนี่ยน้องต้องไปรับหมายเรียก ส่วนใหญ่หมายเรียกจะส่งมาที่บ้านนะ และตอนน้องอายุ 21 เนี่ยน้องต้องไปจับใบดำใบแดงตามหมายเรียก และในวันจับใบดำใบแดงเนี่ยเขาจะตรวจร่างกายน้อง ซึ่งระดับความพิการของร่างกายเนี่ยมีหลายระดับ หมอทหารเนี่ยจะเป็นคนพิจารณา ถ้าถึงขั้นรุนแรงเนี่ยเขาจะจัดน้องเนี่ยอยู่ในคนประเภทที่ 4 ซึ่งเขาจะให้น้องกลับบ้านเลยนะ แล้วก็ออกเอกสารการผ่านทหารให้นะ แล้วน้องก็ไม่ต้องเกณฑ์ทหารอีกเลยตลอดชีวิต แต่ถ้าน้องเป็นออทิสติกเนี่ยเขาจะให้น้องเนี่ยมารายงานตัวทุกปี พอครบ 3 ปีเนี่ยเขาถึงจะให้น้องไม่ต้องเป็นทหารนะ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยน้องต้องผ่อนผันไปเรื่อยๆ และสุดท้ายพี่ก็ขอให้น้องกัสเนี่ยรอดจากการเกณฑ์ทหาร